นอกจอกำภู-รัชนี หลังแต่งใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่บ้านสวน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่กระแสดีสุดๆกับการเล่าข่าวสร้างรอยยิ้มพริ้มใจไปด้วยเสียงเพลงสำหรับรายการเรื่องพลบค่ำซึ่งผลิตโดยสำนักข่าวไทย ที่ออกอากาศสดทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยทั้งนี้สองพิธีกรคู่ขวัญกำภู-รัชนีหรือกำภูภูริภูวดลและรัชนี สุทธิธรรม เผยว่าก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณแฟนรายการทั่วประเทศที่ติดตามรายการเรื่องพลบค่ำมาโดยตลอดรวมถึงให้การสนับสนุนเราสองคนใน การทำงานพิธีกรเสมอมาสำหรับรายการนี้เราจะเน้นการเล่าข่าวสไตล์สบายๆฟังแล้ว อารมณ์ดีมีรอยยิ้มก่อนเข้ารายการเราสองคนก็จะสร้างสีสัน Immersive Graphic มาใช้โดยสร้างสรรค์ภาพเคลื่อนไหวด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกแบบสามมิติเสมือนจริงเพื่อจำลองเหตุการณ์ประกอบการเล่าเรื่องซึ่งในแต่ละวันทางโปรดิวเซอร์รายการ และทีมงานจะมีการวางประเด็นโดยดูแต่ละช่วงของรายการทั้งเรื่องที่เราจะเล่ารวมถึงข่าวชาวบ้านที่น่าสนใจจากทั่วประเทศตามคอนเซปต์ของเราเลยคือคุยเฟื่องทุกเรื่องทั่วไทยเข้าถึงมหาชนคนกันเอง ทั้งนี้สำหรับประวัติของทั้งคู่สำหรับกำภูภูริภูวดลหรือชื่อเล่นว่าโจ้เป็นชาวอำเภอประทาย จังหวัด นครราชสีมาเขาบวชเรียนศึกษาธรรมะบ่อ หาลี จนได้เปรียญธรรมห้าประโยค จากนั้นจึงย้ายมาอยู่ที่วัดอรุณราชวรามสำเร็จการศึกษาทางธรรมเปรียญธรรมเจ็ดประโยคและปริญญาตรีด้านรัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยความชื่นชอบในอาชีพสื่อมวลชนแต่เพราะอยู่ในพื้นที่ชนบทขาดโอกาสทางการศึกษาจึงต้องบวชเพื่อให้ได้เรียนหนังสือ เป็นสามเณรแปดปีและพระอีกสองปีก่อนสึกกออกมาทำงานทางโลกเริ่มทำงานเป็นผู้สื่อข่าวและคอลัมนิสต์ หนังสือพิมพ์ดังประมาณ สามถึงสี่ ปีกระทั่งเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เห็นว่า ออฟฟิศไม่ค่อยดีเมื่ออสมทเปิดรับสมัครผู้สื่อข่าวจึงไปสมัครและสอบได้จึงย้ายที่ทำงานส่วนทางด้านส่วนรัชนีสุทธิธรรมเป็นชาวอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดจบการศึกษาปริญญาตรีคณะบริหาร มหาวิทยาลัยรามคำแหงเริ่มทำงานเป็นผู้สื่อข่าวที่หนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันกระทั่งเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงสมัครใจลาออกโดยกำภูและรัชนีต่างคนต่างก็ทำงานที่สำนักข่าวไทยโดยกำภูอยู่ที่โต๊ะ ข่าวเศรษฐกิจส่วนรัชนีอยู่โต๊ะข่าวไอทีและสำหรับความสัมพันธ์ที่ใครหลายคนมองว่ากำภู-รัชนีเป็นแฟนกันสามีภรรยากันจริงหรือไม่ ต้องบอกเลยว่าเป็นเพียงสมมติในจอเท่านั้นเพราะนอกจอฝ่ายชายมีครอบครัวแล้วภรรยาทำงานธนาคารและบุตรชายกำลังศึกษาต่อปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ เพียงแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้กลับบ้านเพราะทุ่มเทกับงานและหากใครอยากติดตามชีวิตของพวกเขาเพิ่มเติมสามารถไปตามกันต่อได้ที่ Facebook ส่วนตัวกันได้เลย